กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน
กองทุนสร้างชุมชนวันนี้พาไปพบกับกองทุนหมู่บ้านหนองสะพังที่จังหวัดมุกดาหารกันครับ
สมาชิก ทุกท่านหรือว่าคณะกรรมการทุกคนก็ได้มีส่วนเข้าใจในด้านการบริหารจัดการของกองทุนช่วงที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมาก็ทางก็ปล่อยกู้ให้ทั้งสมาชิกที่ไปลงทุนไปประกอบอาชีพตามความเหมาะสม แล้วก็มี พวกอุปกรณ์ต่างๆ คือเช่นโต๊ะเก้าอี้ที่ได้มาจากประชารัฐก็ได้ให้ชุมชนเขาได้ไปใช้ประโยชน์ในช่วงจะมีงานบุญอะไรก็แล้วแต่ครับนี่ก็ให้ชุมชนเขาไป
เต็นท์เก้าอี้ครับเพื่อบริการให้สมาชิกเพื่อมีการมีงานเพื่อได้ใช้ครับได้ใช้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ นี่คืองบของประชารัฐที่อุดหนุนมานะครับ โรงน้ำดื่มโครงการประชารัฐที่อุดหนุนมาให้กองทุนหมู่บ้านครับให้ชาวบ้านได้ใช้บริการนะครับ หยอดเหรียญนะครับกดหยอดเหรียญกด ที่แรกนะครับที่แรกเราก็กู้เงินจากกองทุนมาซื้อวัวพอไม่ได้ลูกครับโตหน่อยเราก็ขุนขาย ตัวเมียเราก็จะไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อได้ขายทุกปีนะนี่
ที่ผลกำไรที่เราได้รับมาคืนให้กับชุมชนครับ บางปีก็มากบางปีก็น้อยนะสวัสดิการให้สมาชิกที่เสียชีวิตนี่ก็ทางกองทุนก็ให้ 50,000 บาทหลังไปนอนโรงพยาบาลให้500ไม่ค่อยมีปัญหานะ สมาชิกก็ให้ความร่วมมือคณะกรรมการทุกท่านก็ให้ความสนใจ